ทุกนาทีที่เคลื่อนผ่าน บางสิ่งผูกเราไว้กับเวลา บางอย่างเปลี่ยนผ่านให้ซึมซับรับเหตุการณ์ที่เข้มข้น คงหลายครั้งที่เราหลงทางไปกับจิตบาปดำมืดโดยไม่สนว่าท้ายที่สุดแล้ว จะเป็นเพียงแค่ข่าวรายวัน หรือบทพิพากษาโดยตีจากโลก โลกมนุษย์
นี่เขาลงไปทำทุกอย่างก็มันจะทำยังไงราคาน้ำมันลงอย่างเงี้ยแล้วจะไปให้ยางสูงได้ไง
ผมไม่ใช่แกนนำพี่ผมแค่มาเรียกร้องสิทธิ ของลูกชายผม
จะไม่ได้มาไหนได้ยินไหม
อย่างนี้อีกหน่อยประเทศอื่นพิจารณาประหารชีวิตคนไทยเราก็ทำแบบนี้เหรอ
คนพม่าไปทำงานดีไปหาตังค์ไม่ได้ไปฆ่าคน
เดี๋ยวก็ทุ่มเลยเลย พอแล้ว มาดูเถอะครับและชีวิตนี้อาจจะไม่เห็นอย่างนี้ก็ได้
Amarin ทีวี.